สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเช้ามาก็หิวทุเรียนเลยไม่รู้เป็นอะไร ขอขับรถไปตามหาทุเรียนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ และนี่เรากำลังเดินทางจากแหลมแม่พิมพ์มุ่งหน้าไปยังสวนสนนะคะทุกคนเพราะว่า ทุเรียนที่เราจะตามหานี่นะคะอยู่ตรงพิกัดอยู่ตรงสวนสนเนาะ ก็ใกล้จะกลับสวีเดนแล้วนะ เราก็ต้องนิดนึงขออีกรอบขออีกรอบเพราะว่าคุณภาพเขาดีจริงๆนะคะทุเรียนเจ้านี้ ต้องให้คะแนนกันทีเดียวเลยจ้าต้องกลับไปซ้ำต้องกลับไปซ้ำและนี่ก็คือระยะทางใกล้ถึงแล้วเรียบร้อยไม่ใช่ใกล้อย่างเดียวแล้วนี่ก็คือทุเรียนเขาที่เขาแกะไว้นะจ๊ะคุณสามารถเลือกได้เองเลยค่ะทุกอย่างกรอบนอกนุ่มในนะคะแต่จะกรอบมากกรอบน้อยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวง <laughs> ก็ดูเอาเองแล้วกันนะคะเขาก็มีให้เลือกเนาะเลือกเองอะเนาะก็ พยายามอย่าไปจิ้มอย่าไปนี่ของเขานะคะก็น่าสงสารเขาเนาะถ้าเขาขายไม่ได้อย่างเงี้ยคนอื่นเห็นว่าโดนจิ้มแล้วมันช้ำอย่างเงี้ยใครก็ไม่อยากซื้อก็เข้าใจเขานะคะหัวอกเขาหัวอกเรา ก็ต้องอ่ะ ดูเอา ดูเสร็จปุ๊บแล้วก็โอ้โหดูนี่พูนี้ใหญ่มากขอบอกว่า1พลูเท่ากับโฟมและนี่ก็คือทุเรียนที่เราซื้อมากันนะคะ 1,100 บาทนะจ๊ะ2แพ็ค นี่ก็ของแม่นะคะนี่แม่เลือกเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เขาบอกว่าเลิศมาก แล้วก็เนื้อเล็กนะคะแต่สำหรับแม่แม่ยังบอกใหญ่อยู่นะคะก็ นะ ถ้าอย่างนี้เล็กใหญ่แม่ก็คงจะต้อง ไปทำเองนะคะไปปลูกเองอะ <laughs> โอ้ยแค่นี้ก็ถือว่าเล็กแล้วแม่คุณนะ นี่แหละจ้ะทุเรียนของเขา
มาแล้ว580นะคะอุ้ยดูก่อนดูมือดูมือดูมือ ก่อนจะกลับสวีเดนนะคะเราต้อง นะคะ
ดูหน้าซะก่อนกับทุเรียน ครึ่งหน้า ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> หอมมาก กรอบนอกนุ่มในนะคะ คนขายบอก แต่ถ้าเรื่องกรอบนี้ถ้าอย่างเงี้ยคง คอยดูคอยดู อย่าไปว่าบาปเพื่อน ป๊าดติโถ ดูเม็ดดิเม็ด นี่คือเม็ดนะคะ นี่คือเนื้อ
กรอบ
กรอบเฮ้ยอันนี้กรอบ
อันนี้เละ
อืม คือนุ่มมาก อื้อหือ
อันนี้หวานมัน
มัน ไม่หวานจัดไม่เลี่ยนนะ เป็นไงแม่ ได้ไหม
ได้อยู่
อืม
อร่อยไหมน้อง
อร่อยค่ะ
กินเลย
คุณภาพเห็นไหมเนี่ย
เม็ดใหญ่เนาะ
เม็ดเล็ก
ไปดูเม็ดสิ
นี่ เม็ดปันขี้ไก่เดือย สุดมาก สุด ดิ้ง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  ดิ้ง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 
<laughs>
จะดูดิว่าจะเป็นไง ดูเม็ดเขาแม่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงทุเรียนระยองนะคะเนี่ย
เม็ดน้อยเนาะ
มาก
รีบรีบ
วิวัฒนาการดีมากเลยนะ มัน
อันนี้เม็ดใหญ่
กรอบนอกนุ่มในแต่ไม่ใช่ว่ากรอบแบบ ไม่ได้กรอบนะกรอบแบบผลไม้ มันก็นุ่มข้างในอ่ะของแท้ ขออภัยในความ ทุเรศในการกินนะคะ <laughs>